จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยคนดูขึ้นด้วย
เช็คคนดูเช็ค
ไอ้เหี้ยคนดูขึ้นน่ะ
มันขึ้นแจ้งเตือนด้วย ขึ้นแจ้งเตือนเลย ขึ้นแจ้ง
ไอ้เหี้ยขึ้นแจ้งเตือนด้วยอุ้ยขนลุกแล้วอ่ะ อุ้ยร้องไห้อ่ะ อุ้ย ไหนอุ้ยจริงปะเนี่ย อุ้ยร้องไห้เลยอีดอก อุ้ยเพจกลับมา
ใช่มันต้องขึ้นแจ้งเตือนคนที่เฟซต้องไม่สนใจ ได้กลับมาแล้ว สองพันแล้ว
อุ้ย เฮีย เพจคืนมาเฉยเลยอ่ะทุกคน ไม่มีอะไรจะพูดเลยสามพันคนดู เพจคืนเฉยเลยอ่ะ คืนกลับมาเฉยเลยอ่ะ เพจนี้แอดมินเพจห้ามแชร์นะ แอดมินห้ามแชร์นะ
จำได้ไหมล่ะดีๆใครเป็นมั่ง
กูต้องแจกตังค์ไม่ต้องมีใครแชร์เลยแอดมินเราไม่ต้องมีใครแชร์เลย ไม่ต้องไม่ไม่มีไม่ต้องมีใครแชร์เลย เชี่ย เพจกลับมาเพจเนี้ยเพจแม่น้ำหนึ่งแปดแปดเนี้ยถูกปิดไปแล้วค่ะ แล้วจู่ๆวันเนี้ยเพจมันคืนกลับมาให้หนึ่งเฉยเลยอ่ะ ขอเลขบัญชีเลยค่ะ ขอเลขบัญชีเลยค่ะ สามพันสามร้อยคนดูอยู่กันแค่นี้ก็เลขบัญชีมาเลยค่ะ พูดอะไรไม่ออกร้องร้องไห้เลยน้ำตาไหลเลย
เผื่อบอสจะกินถูกเราบ้าง
สามพันสามร้อยคนดู เข้ามาแล้วขอเลขบัญชีมาเลยค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เนี่ยเป็นไปได้ไงเนี่ยตกใจอยู่เนี่ย
เอ้า ใบ
เพจเนี้ยคิดถึงทุกคนเลยค่ะคิดถึงทุกคนมากๆคิดถึงทุกคนมากๆขอบคุณมากๆขอเลขบัญชีมาเลยค่ะ
เขาลบยังไงวะ
ขอเลขบัญชีมาเลย ใจสั่นเลยอะ ได้ไงวะ คิดถึงทุกคนมากๆเลยค่ะ คือเพจเนี้ยมันถูกปิดไปแล้วทุกคนค่ะทุกคนก็รู้ว่าเพจมันถูกปิดไปแล้วแต่จู่ๆวันเนี้ยมันเด้งขึ้นมาหาหนึ่งว่าให้ขึ้นว่าให้เผยแพร่เพจหนึ่งก็กดเผยแพร่เพจเสร็จปุ๊บ เพจเปิดเลย งงว่าจะร้องไห้อ่ะ ขออนุญาตนะ เอ่อ เดี๋ยวปักหมุดใครคนนั้นแคปหน้าจอแล้วทักแชทนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปักหมุดนะปักหมุดใครคนนั้นแคปหน้าจอแล้วทักแชทนะคะ